ล็อกต้นขาขวายังไงครับให้มีพลังนะครับหลายคนนะครับที่มีการสเวย์หรือการเคลื่อนที่แล้วนะครับ ต้นขาขวาเข่าขวามีการเคลื่อนที่ออกจากเท้าขวาอย่างนี้ครับ ทำให้เกิดการไม่แม่นลูกนะครับ และทำให้พลังที่เราจะสร้างเกลียวหรือการบิดระหว่างลำตัวด้านล่างด้านบนเนี่ยหายไป นะครับวิธีการที่ถูกนะครับที่เราจะสามารถช่วยทำให้นะครับ เกลียวนะครับของต้นขาขวานะครับแล้วก็ช่วงเอวเนี่ยมีพลังมากขึ้นนะครับจะต้องทำแบบนี้ครับ การขึ้น backswing ไปแล้วนะครับเราต้องไม่ให้นะครับขาขวาเราเข่าขวาเราเลย นะครับ ข้างเท้าด้านนอกของเท้าขวา นะครับแต่จะเป็นการ ผ่อนนะครับให้เอวของเรามีการเคลื่อนที่ไปด้านขวาเล็กน้อยได้ นะครับเคลื่อนที่ไปด้านขวานะครับหรือด้านหลังเล็กน้อยได้อย่างนี้ นะครับแต่ว่าในขณะที่เราผ่อนไปครับเราจะไม่ปล่อยให้เขายืดสบายๆครับจะต้องมีการเหมือนล็อกไว้ครับแต่ว่าบิดเข้าด้านใน นะครับล็อกไว้แต่บิดเข้าด้านในครับไม่ปล่อยให้เขายืดสบายครับเพื่ออะไรครับเพื่อสร้างระดับของ การล็อกนะครับแล้วก็แนวพลังให้เป็นแนวเดิมไม่มีการยืดขึ้นหรือกดลง นะครับเราฝึกอย่างนี้นะครับ set up ไว้ นะครับดูนะครับ backswing ขึ้นไปปุ๊บจากเดิมที่เรามีการ sway อย่างนี้ใช่ไหมครับหรือปล่อยให้ยืดขึ้นอย่างนี้ก็เปลี่ยนครับ เป็นการเคลื่อนไปครับล็อกครับล็อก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 ให้เขาเคลื่อนที่ข้างในได้เล็กน้อยแต่ยังนะครับ มุมของการเคลื่อนที่ ต้นขาขวาเรายังล็อกอยู่แบบนี้ นะครับถ้าดูด้านข้างครับ เราจะปล่อยให้เขานะครับเคลื่อนที่จากเดิมครับเป็นอย่างนี้ บางคนยืดขึ้นหรือสเวย์ออกนอกใช่ไหมครับก็กลายเป็นล็อกนะครับดูนะเคลื่อนที่ล็อกเขาไว้ครับปล่อยให้เขาเคลื่อนที่เข้าด้านในเล็กน้อยใช่ไหมครับ แต่ต้นขาผมกับขาจะมีการย่อเหมือนเดิมไม่ยืด ไม่ยุบลงให้เป็นอย่างนี้นะครับอีกที่ ค่อยๆเคลื่อนครับค่อยๆเคลื่อนครับล็อกเขาไว้ครับปล่อยให้เขาเคลื่อนที่เข้าด้านในเล็กน้อยแต่ยังคงล็อกเขาไว้อยู่จะเกิด pressure ที่ต้นขาขวาตรงนี้ นะครับนั่นคือขุมพลังนะครับของต้นขาขวาที่จะทำให้เรานะครับตีได้ระยะมากขึ้นแล้วก็มีความแม่นยำมากขึ้น ครับพอเราฝึกไปเรื่อยๆครับได้แล้วก็ลองฝึกครับกับการตีลูกจริง เซตครับปุ๊บขึ้นไปล็อกไว้นะขาขวาล็อกไว้ ตีเข้าไปเลยครับ พอขาขวาถูกล็อกไว้ครับเวลาส่งพลังครับเขาก็จะ มีการ ปล่อย pressure ครับเหมือนเรากำลังยกน้ำหนักครับ โดยการกดเขาไว้แล้วเราปล่อยลงครับปึ้งนะครับก็จะเป็นการระเบิดเลยครับ ก็จะมีน้ำหนักเนี่ยถูกถ่ายไปเต็มที่ ถ้าเรายกน้ำหนักแบบที่เราปล่อยให้เขาแบบฟรีอย่างนี้ครับมันก็จะไม่ค่อยมีโมเมนตัมไม่ค่อยมีแรงของกล้ามเนื้อในการส่ง นะครับเข้ากับบอลนะครับเพราะฉะนั้นนะครับขอให้นักกอล์ฟทุกท่านลองฝึกนะครับว่าการล็อกนะครับและผ่อนให้เขาไปด้านหลังนะครับไม่ให้ยืดขึ้นหรือยุบลงจะช่วยสร้างระยะและก็ความแม่นยำให้กับนักกอล์ฟได้มากขึ้นครับ